สวัสดีครับ กราบสวัสดีกันอีกแล้วครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุทุกคนครับ ผมก็ยืนอยู่ครับตรงตลาดของฝากไทยสามัคคีหรือตลาดของฝากวังน้ำเขียวครับ ปากทางไทยสามัคคีครับ กับร้านครับ อากู๋ครับ นี่ มันมีต้มเลือดหมูครับ ข้าวหมูกรอบ ข้าวไก่อบราดหน้าผัดซีอิ๊ว มีความพิเศษกว่านั้นอยู่ที่ผัดซีอิ๊วครับ เส้นกรอบครับ ราดหน้าครับ เป็นเส้นใหญ่กรอบครับพี่น้อง และก็ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ เด็ดสุดๆ ครับ อีกทั้งยังมีต้มเลือดหมูก๋วยจั๊บด้วยครับ ราดหน้าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ กะเพราหมูเด้งและ กะเพราหมูกรอบคั่วเกลือครับพี่น้อง นี่ เห็นไหมครับ เป็นบรรยากาศร้านครับ หน้าร้านครับ เข้ามาที่จะบรรยากาศแบบนี้ครับ มีตู้แบบนี้ครับ สังเกตง่ายๆ ร้านอากู๋ครับ ต้มเลือดหมูก๋วยจั๊บ เห็นไหมครับ บรรยากาศหน้าร้านครับ ตกแต่งด้วยต้นไม้อย่างงามครับ มีโจ๊กขายนะ นี่ เบิ่งครับ เห็นบ่ บรรยากาศในร้านครับ โต๊ะนั่งเพิ่นครับ พร้อมครับ บริการ เห็นบ่ครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุคนที่มาใช้บริการครับ นี่นะครับ อีกหนึ่งบรรยากาศครับ ของร้านอากู๋ครับ มีครับ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ราดหน้า เส้นใหญ่กรอบ เด็ดแน่นอน นี่ ราดหน้าเส้นใหญ่กรอบมารอแล้วครับพี่น้อง เป็นไงครับ ยังมีอีกครับ ยังมีอีก แล้วรอชมรีวิวชิมครับผม นี่บรรยากาศเพิ่นตกแต่งอย่างสวยงามครับ โต๊ะเต๊อะพร้อมบริการครับ นี่ครับ ร้านเพิ่นครับ บรรยากาศดีครับ นี่แหละครับ อยู่ปากทางไทยสามัคคีนะครับพ่อแม่พี่น้อง หาง่ายๆ ครับ ตรงฝั่งพุ้นมันจะเป็นของฝาก อีกฝั่งตรงข้ามมันจะเป็นร้านของทานครับผม เป็นร้านอาหารครับ แต่สิมีอาหารตลอดแนวแบบนี้แหละครับนี่ กับป้ายแบบนี้ครับ ร้านอากู๋ครับ นี่เบิ่งกันต้มเลือดหมูไก่อบนี่ครับนี่ มีป้ายบอกครับ แวะเข้ามาครับ ปากทางไทยสามัคคีครับ กับร้านอากู๋ครับ ของกินมากมายนะ ไปชมรีวิวชิมครับ ฝากอีกหนึ่งร้านครับ ของกินดีๆ เด็ดๆ เลยครับ ร้านอากู๋กับช่องบุญสิริเช่นเคยครับ ฝากรีวิวร้านต่างๆ แบบนี้ ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องครับ มากินเบิ่งแซ่บกับรีวิววังน้ำเขียวไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ